โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง TU22 X2 อีกเช่นเคยครับวันนี้พี่ก็จะทำคอนเทนต์ ซื้อของร้าน EXP กับร้านKAIDOครับ ก็ EXP ก็จะเป็น ลดราคานะครับทุกคนลดราคา 39 บาทนะครับ ก็KAIDO ก็น่าจะเป็นพวกเกมสุ่มผลปีศาจครับ ก็มา VS กันครับว่า 2 ร้านนี้ร้านไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ ก็ต้องมาคอยชมกันเลยละกันครับ ก็ ก่อนอื่นเลยครับ ก็พี่ได้เติมตังค์มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ 39 บาทครับ ก็ที่พี่จะมาซื้อ ลดราคา Roblox ลดราคานะครับ 39 บาทนะครับ น้องๆ ก็ส่วนวิธีเติมตังค์เนาะก็สอนไปหลายคลิปแล้วครับ ก็แต่ละคนก็น่าจะรู้แล้วมั้งครับว่า เติมตังค์ยังไงนะครับ ก็ 2 เว็บหลักๆนี้นะครับ ก็ที่พี่สุ่มครับ ก็เป็นเว็บที่พี่สุ่มประจำนะครับ น้องๆ ก็พี่เลยลองเอามา VS กันนะครับ ว่า 2 ร้านนี้ร้านไหนจะคุ้มกว่ากันนั่นเองนะครับ น้องๆ ก็เริ่มที่ EXP ID1 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ น้องๆ มา ซื้อเลยดีกว่าก็พี่เติมตังค์เป็นที่เรียบร้อยครับ อ๋อไม่ใช่ นี่ครับเติมตังค์เป็นที่เรียบร้อย 39 บาทนะครับ โอเค พี่ขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็โอเคนะครับ Roblox ลดราคาพี่ก็ได้ ID มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปสุ่มKAIDOก่อนนะครับแล้วเราเข้าไปดูหน้าเกมพร้อมๆกันดีกว่านะครับ โอเค ไปKAIDO กัน โอเคนะครับ ก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บKAIDOZONEนะครับ น้องๆ ก็ตอนนี้พี่ก็ได้เติมตังค์มาเป็นที่เรียบร้อยครับ 20 บาท ก็อย่างที่ว่าที่พี่บอกครับ ก็ที่พี่จะเล่นนะครับ ก็เป็นเกมสุ่มผลปีศาจนั่นเองครับ 20 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอามา VS กันนะครับ ระหว่าง เกมสุ่มผลปีศาจของร้านKAIDOกับRoblox ลดราคา 39 บาทครับว่าอันไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับน้องๆก็มาคอยชมกันได้เลยนะครับ ก็ วิธีเติมตังค์เนาะก็ขี้เกียจพูดแล้วเนาะก็น่าเติมเป็นนะครับ เพราะว่าแต่ละเว็บก็คงวิธีเติมตังค์ก็คงน่าจะคล้ายๆกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับน้องก็ ร้านนี้รู้สึกว่าจะมีเกมสุ่มผลปีวันเอ้ย สุ่มรางวัลด้วยนะครับน้องๆก็ ว่าจะมาเล่นนะครับ ก็คอยชมแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตเอาร้าน2ร้านมา VS ก่อนนะครับ ว่าร้านไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับน้องโอเค นี่ครับก็พี่ได้เติมตังค์เรียบร้อยนะ20 บาทนะครับ ก็มาซื้อเลยดีกว่านะครับ ส่วนพวก Free Fire ร้านKAIDOครับใครอยากให้พี่ซื้ออะไรครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ ก็ Free Fire ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ ก็ห่างหายไปนานมาก Free Fire นะครับ รู้สึกว่าจะมาเดินทางสาย Roblox นะครับ โอเค มาซื้อกันเลย ก็โอเคครับเกมสุ่มผลปีศาจพี่ก็ได้รหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็โอเคมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะไปเริ่มจากร้าน EXP ก่อนเลยละกันนะครับโอเคไปดูหน้าเกมกันไปโอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็ได้อยู่ในหน้าร้าน เป็นอันนี้เป็นของร้าน EXP เนาะก็เป็น Roblox ลดราคานะครับน้องๆก็มา ดูทีอย่างแต่ที่แน่ๆนะครับเห็นแล้วผลเสือแน่นอนครับ <laughs> โอเคแล้วก็มีหมัดนะครับ แล้วก็มีพวกอะไรอันนี้คือเผาฉลามไหมครับใช่ไหมครับ มาผมจะรีวิวทีอย่างครับก็อันนี้ร้านลดราคานะครับลดราคาก็คือร้าน EXP นั่นเองนะครับน้องๆก็เวลตันนะครับน้องๆก็ ไปดูพวกไอเทมกันดีกว่าครับก็มีเคียวนะครับของแดงๆก็ขออนุญาตเลื่อนลงไปดูนะครับ แล้วก็มีผลบิ๊กมัมครับแล้วก็ผลเนี่ยผลแดงๆมีประมาณนี้ครับน้องๆนะครับก็ มีประมาณนี้ครับ นะพวกไอเทมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังกันดีกว่านะครับก็ พลัง ระยะประชิดครับโจมตีระยะประชิดตันนะครับแล้วก็พลังป้องกันตันนะครับน้องแล้วก็พลังดาบตันนะครับส่วนพวกปืนผลปีศาจเวล1ครับก็คือเขาจะเน้นไปทางดาบมากกว่านั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ เงินเขียวมี 1,200,000ครับโอเคนะโอเคเลย โอเคแล้วก็ ร้านค้านะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับน้องๆนะก็สำหรับร้านนี้นะครับก็ น้องๆว่าไงบ้างครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูอีกหนึ่งรหัสนะครับอีกรหัสหนึ่งนะครับอีกร้านหนึ่งนะครับน้องๆ โดนมาทุกคนโดนหนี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  ไปสู้ไปสู้หนีหนีหนี นะครับน้องๆก็ แปลงร่างเป็นเสือ <laughs> นะครับ ขิงมันขออนุญาตเปิดหาครี เอาละครับน้องๆก็ส่วนร้าน EXP ก็จะมีประมาณนี้นะครับน้องๆก็ อันแน่ๆที่แน่ๆแล้วคุ้มแล้วครับ39 บาทนะครับถือว่าคุ้มโอเคใช้ได้เลยครับทุกคน นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ39 บาทก็ถือว่าคุ้มเลยคุ้มเลยโคตรคุ้มเลยครับทุกคนนะครับแล้วก็แถมพวกผลบิ๊กมัมผลอะไรให้อีกนะครับก็ถือว่าโอเคคุ้มนะครับน้อง มีประมาณนี้ครับน้องสำหรับร้าน EXP หรือว่า Roblox ลดราคาเองครับก็เดี๋ยวเราไปดู ร้านKAIDOต่อกันเลยละกันนะครับน้องโอเคครับไปดูหน้าร้านKAIDOต่อไปเลยครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมสุ่มผลปีศาจหรือว่าร้านKAIDOนั่นเองนะครับน้องๆก็ เวลตันนะครับแต่ที่ได้เห็นแล้วมีผลพระกระดาบโยรุนะครับก็เวลตันเดี๋ยวเราจะรีวิวไปทีละอย่างกันเลยละกันนะครับน้องๆก็เข้าไปที่เมนูเหมือนเดิมครับแล้วก็เข้าไปที่ไอเทมนะครับอู้ มีดาบคู่โอเด้งนะครับแล้วก็ดาบโยรุนะครับน้องๆแล้วก็พวกผลมีประมาณนี้แหละครับน้องๆนะ โอเคไปดูค่าพลังกันต่อครับ เอายิงมันเลย ยิงเข้าไปขอจะเปิดฮาครีนะครับฮาคิไม่เต็มตัวนะครับ โอเค ไปดูค่าพลังโอ้พลังดาบเหมือนกันเลยครับน้องๆก็เป็นพลังดาบขอไปเข้าไปดูผลพระนะครับว่าตื่นหรือยังนะครับ ผลพระก็ยังไม่ตื่นนะครับน้องๆโอเค ก็สำหรับร้าน KAIDO นะครับหรือว่าเกมสุ่มผลปีศาจนั่นเองนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแล้วก็เงินเขียวมีมาให้ 70,000 ครับแล้วก็เงินม่วงอีก 9,000 นะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับแต่ผมชินปากว่าเงินม่วงนะครับโอเค ก็ มีประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับร้านKAIDOนะครับก็ มาบทสรุปเลยครับก็ถือว่าคุ้มทั้งสองร้านครับแต่ถ้าให้คุ้มเลยนะครับผมคุ้มเลยนะอันนี้ส่วนตัวผมเลยครับก็คือร้าน EXP น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับเพราะว่าราคาก็39 บาทเนาะเราก็ต้องมาสุ่มอีกว่าเราได้อะไรนะครับ ส่วนใครที่ได้รหัสไปนะครับก็อย่าลืมเอาไปเปลี่ยนพวกอีเมลหรือว่า password ของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็ มีประมาณนี้นะครับก็มา ไหนๆก็ไหนละเดี๋ยวจะแจก ID เกมสุ่มผลปีศาจให้นะครับก็คือ ID นี้นั่นเองนะครับส่วนผลเสือพี่ขอเก็บ ไว้เล่นเองแล้วกันนะครับน้องๆก็ ประมาณนี้แหละครับสำหรับวันนี้เนาะก็เป็นร้าน vs ร้านละกันนะครับก็ ใครชอบร้านไหนก็ไปร้านนั้นนะครับก็ไม่ได้ ก็แล้วแต่ครับดูกันเอาเองครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้าน2ร้านไว้ให้ใต้คลิปละกันนะครับน้องๆก็ใครชอบร้านไหนก็ไปซื้อร้านนั้นเนาะก็ไม่ได้บังคับใครนะครับก็พี่มาสุ่มให้ดูละกันนะครับว่า2ร้านนี้ร้านไหนคุ้มนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับคนส่วน ID นี้นะครับแจกนะครับก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับก็ขอสัก20ไลค์ไปทุกคนนะครับ เอ๊ะไม่ดิ30ไลค์ครับ30ไลค์ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแจกให้นะครับสำหรับ ID นี้นะครับก็เป็นสายเหมือนสายพวกไก่ตันนะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มนะครับก็มีดาบคู่โอเด้งนะครับแล้วก็เคียวไม่ใช่เคียว แล้วก็ดาบโยรุนะครับน้องๆโอเคมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยครับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปละบ๊ายบายจุ๊บ